ชาติพระก่อน อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ทำขวัญนาคจ้า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุสาธุสาธุสัพเพกามเมจารุเปกิริสิขารตเตจันตลิเก วิมาเน
พิธีทำขวัญนาคจ้ะ
ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหาเนเคหวัตุหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสลทลาวิสเมยัคคันทัพพนาคา เททันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสา ทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมปทันตา สาธุสาธุสาธุเด้อเทพธิดา โลกธาตุทั้งสี่พระแม่ธรณี ขออัญเชิญมาเป็นสักขีพยานในการบายศรีสู่ขวัญเจ้านาคอัญเชิญ ชื่อจริง อดิศรเยี่ยมพ้น เป็นเจ้านาคสิได้เข้าสู่ บทในพุทธศาสนา ขออำนวยอวยพรให้เทพเจ้าเราเทวามา เมืองอวยชัย เมืองอวยชัย ได้ต้องสรรเสริญในเจตนารมณ์อันดีงามของ เจ้านาคมื้อนี้วันนี้เลยเข้า อุปสมบท สู่โลกสวพัฒน์ เลยได้ถือ ถือเข้าขวัญเนาะ สู่ขวัญเจ้านาคให้ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญในศีลในธรรม ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ ทำขวัญนาคจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัมโพโยเหติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสัง โฆ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อย่าฝ่าว่ะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ตั้งใจแล้วนาคเอ้ย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สามเดือนนึงดอก
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิสิสิทธิทพลบ
ว่าจะเป็นมวล
นดิเรกอเนกติชู
ทำขวัญนาคจ้า
ชัยมังคละมหาสิริมังคเสสะเพชรทองอาคม คุณบรมปุ่นแปลงไว้แล้วให้ลูกแก้วกิ่งยองวิเศษยงทะลงแทนมือนี้ แม่นมือมหาคุณคุณแดนดาแต่งแพรวให้ลูกแก้วกิ่งลงมา เป็นราชาสืบสร้าง มิ่งกว้างหน้าวอลง้
มาแล้วขวัญ เอ ย
ว่าท่านในหอด
กว้าง
สาธุ
ไรโลกเจ้าย่อมลือสาทะลงอินทานุภาพเป็นเจ้าจอมมิ่งยังแม่น ทะลงแทนแทนธนลาม
เป็นเป็นพิธีบวชนาคทางภาคอีสาน
มือในสัมกุลคงพญาจักลงพธิราชมนาเราเต็มบอน
เราจะทำแบบนี้ใครทันยังไงไม่ดูก็มาดูนะจ๊ะ พ่อแม่
พระอิสรอนแผงโศกพระนารายกสิทธิชัยท้าวสหัสในปราสาทผล แก้วจ ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโสอุตตมโย อุตตมอิทิอุตตมานาทีอุตตม
เออ
สิวิรา อินทราพร้อมไปยังทั้งนวังขับบัวพร้อมกันอยู่สวนลอนอาทิตย์จรจันทลือ
<laughs>
อาคารถือมาใส่พุทธาไปเป็นตัวสุขเขาโยกเดชะมงคลอันเป็นผลที่หลายประโยชน์
เพิ่นดีใจ <laughs> คนนี้
คืออุตตมโศกแท้อีหล
คนนี้เขาจะทำขวัญนาค คนนี้เขาจะทำขวัญนาค
ีมเหสีลิงลำโลกแห่เจ้าไอทุกโศกนานา
ทำขวัญนาคทางภาคอีสานเพิ่นจะทำแบบนี้จ้ะ
พระอภัยราชาขึ้นพระลงแค้นหายพ้ยภัยเป็นวันดีกนาชาลืเมียวเพียงกัวสถิตอยู่เย็นใจเท้าพญาสนใจกัวนา นิมนต์รากุตาให้เป็นราชาคือดังเก่าเป็นเจ้าเราสองที ก็แม่นมือเดียววันนี้ วันนี้เป็นวันดีที่ทั้งหาเจ้าฟ้าเราแทงคุณคำมนาคุณของราชผลเจ้าอาจ สิบประการวรสามตัวองอาจขึ้นสู่ราชเล่งโย วันนี้ผู้ที่ยานตนหัวฟ้ามีเดชกาเสวยเมือง พระบุญเมืองของเมืองตุมไผ่ทศทิราชไตรตามธรรมจำนำสักให้ควร วันนี้ดีเดือนโจรเหลือพระอานหนุมันใจของแถว นราเมนปราสาท
ท่านว่าไหว
แก้วก็แปลงเมืองนาคม ผมสรา
ให้เพิ่นไปนอนก็ได้เด้อล่ะ ให้เพิ่นไปนอนก็ได้
เสียงเกือคุณเวงเงินยวงแสงเนาเรื่องผักพังสะพังพรปุงมูเสนา
<laughs> ทำขวัญนาคจ้า
เทวดา
ทำขวัญนาคทั้งภาคอีสานเด้อพี่น้องมาเมือง
มาเป็นบริวาร
ยายต้อยมานำเสนอ
แวดล้อมมา
นี่นี่คนนี้
โยมมูโยธา
เขาเป็นผู้ทำขวัญนาค
ทั้งนาคานาคีกุณธนาสุภาพรธรณี เมฆลาสีสาวเผาเสียผ่านเผาปรเมศวรบรบุญฤทธิ์เก่ง กา เอาแผ่นฟ้าขี่กลางยานกุมพระกันดานยมราชาตุโลหะองค์หลวงทั้งปวงบน โบหุมเจ้าฟ้าเตชะกากว่าสิ่งทั้งหลาย จึงอย่ายังพระพรและความกลุ่มคอยลงมาตุมฝูงคนและให้กังวลและเดือดร้
อากามาป่ะ ติ
โอ้ยเพิ่นไอ้เพิ่นเพิ่นไอ้นี่ดอก
อน โบยพยานโยนไปไปทั้งภายใน
พี่จิมเป็นไรลูก
และภายนอกแดนดาวโคกี
พี่พี่จิมเป็นไร หนูเป็นไรหนูไม่อยากอยู่หนูก็อยู่ข้างนอกก็ได้
พระ ราศีสิทธิเดชยกเทพพรอาคมนิยมประสิทธิ์ประสา
เออ
พรจากดวงดีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันสอบ
ผมไปห้ามบ่ดอก
ทั้งประกอบด้วยเลิกยามดีเป็นสี
เฒ่าว่า โอ้เฒ่าเฒ่าคนเฒ่า
สิทธิชัย มังคลาดิเลกเนกสวัสดิ์ ดีแลนา
เฒ่าเออ
บัดนี้ผู้ข้าน้อยมีใจเป็นคอยน้องขอ
ภูมิใจ
โอกาสอวยพรแก่เจ้านา
ภูมิใจ
ดีใจ
หลานบวช
วัตถุทั้ง
ร้านบวชให้ไม่ตะ
ภูมิใจ
คุณธรรมมาขนอยาโคนคุณ
ลูกผู้ยิ่ง
สายถ้ำหมดเนี่ย
อนุสรณ์ทั้งสิ่งคือพระ
มันสาย มาในไก่สายถ้ำเนี่ย
ธรรมยุทธจ้าธรรมยุทธ
รัตน ไตรแก้วกิ่งดวงดีกับทั้ง
สายถ้ำ สายถ้ำ
ฮะ
คุณประเสริฐสี
ครูหน่อยนะ
เออ
ว่าครู
ทุกแห่ง
เออ
ทุกแหล่งลาสวงสวรรค์ขออัญเชิญจงมาเสกสรรเป็นพระพร
มีแต่ลูกผู้หญิงแต่ผู้ผู้ชายกับบวชให้ร้านเนาะดีค่ะค่ะ บุญหลาย เออ
คืออายุวันนาสุขาภลาอารุขยาปฏิภาณา
เออ
อธิปติคุณสารสมบัติทุกอย่างคอยเดชานุภาพ
สา ธุ
โอ้ย
เพียงปัวบรี
หนีไม่แล้วแอบ
ดังแสงสุรีส่องสว่างโลกให้ทุกโลกสวัสด
ไปตีข้องนี่ไปละ ตีข้องไปี ลั่นข้องเด้อ
ชัยตุภวัง
ลั่นข้อง
ของ
ชัย
เราไปส่งมาของ
ตุภวังชัยตุภวังชัยมังคลัง
ไปลั่นข้องไปละ อืออุ้ยตีม้วนๆนะล่ะเด้อ
โหตุสัพพทาจงเป็นชัยยะ
ยับไปแม่ ยับไปจ้ะ
มงคลอันแม่นเททวนทุกสิ่งบริบูรณ์นั้นเถิด
พอไปลั่นข้องมันจังหนี สาธ
นะใกุล้ๆพ่อเด้อ
ลั่นคลองลั่นคลอง เออจังสันละ เออ
โอ สิสิ สิทธิชัยมังคารานาคีสวัสดีเยาโยขอให้โหด ให้หนีอันตร ราคีหายทรงเข็น กวางหายซึ่งนี้ขอเข็นมี วินาบริษัทนี้ไกลพุทธาไปกลมแผ่เดชะองค์งาน
หนูกินน้ำไหมกินน้ำโคกไหมลูก กินน้ำโคกไหม
ทำบันดาลวันที่ขอให้เสนีสังฆาปีคงหายเดชะนายคงเห็นยาใด
หนูกินน้ำแดงแล้ว
เป็นอันตรายสัจจะสิ่งทุกหายยิ่งแทนตนใจกังวลเดือดร้อนสัมภะกก่อนหายเสีย อันสาในวันนี้ ที่ควางเน
<laughs> สาธุ
ว่าสีสีสิทธิมังคลาสุภาสวัสดิเส อาเดชสีสวัสดีจงมีแก่พุงคาทั้งหลายทั้งนอ เท พานาคุณเทวบุตร เทพยดาอินพรหมยมราชจตุราทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาล กับทั้ง สถานเจ้าที่จึงความ
ไปลั่นคล้องอีก ไปลั่นคล้องอีก
มาสมชื่นยินดี
เออเพิ่นว่าบ่ให้เศร้าเด้ เพิ่นบ่ให้เศร้าดิล่ะนั่งอยู่หัน
เชิญมังคลาราศีอันวิเศษวัน
เออนั่ง
เออ
นี้พระเกศขาวสุราศีเป็นวันดีสุขนา
ไปเล่นกับมิลินไปลูกไป เล่นกับมิลินเด้อ
ยินทราพร้อมหรือยังทั้งนาวางพระผู้พร้อมกันโยสลอนอาทิตย์
จ้าจ้าไปเล่นกับมิลินนะแม่เฮาอยู่ในนี้เด้อ
เดินหนูหนูก็ไปหาเพื่อนก็ได้ลูกไป
ก่อน จันท ฤ
ไปไป
หนูไปหาเพื่อนได้นะ
กาทั้งฤกมาชัยคุณขาดไป
เอออยู่ที่นี่มันร้อนนะ
จ้าหนูใส่รองเท้าด้วยนะลูกนะไป
คุณโย
เออ
สุขเศร้าได้อมุตตโสพร้อมลัคนาวันนี้ตามตำราว่าได้ลึกขึ้นผู้เสือว่า
อุ้ยย่าย่าทำนี่อยู่ย่าไปส่งไม่ได้หนู
อุตตม
หนูหนูก็เดินไปดิ
เดินไปเอง
ราศี
หนูเดินไปเองลูก
เป็นวันดีวันดีที่
หนูคนเก่งมากเลยลูกไปคนเก่งเลย
เออหนูเดินไป
อมุตตโ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมคนเก่งมากเก่ง
เอง
ส
มากเลยลูก
อุตตมาโยอุตตมาราชาอุตตมาชัยยาอุตตมาเสฏฐาวันนี้เป็นวันลาพระอันลำเลิศ
นั่นไงนั่นไงอู้เก่งมากเลย
ประเสริฐมงคลคุณแต่งดีแต่งแล้วพระขวัญแก้ว ยกโยมา มีทั้งเท้า พญาเสนาและอามาตย์นักปราชญ์พร้อมมนมาทั้งลุงตา
เจอไหมลูก
และ พ่อแม่เฒ่าแก่และวงศาพี่น้อง
เจอเพื่อนไห มานั่งนี่ก็ได้
มาพร้อมสอนร้อนกันต้นหน้าไหลหลังที่มาทั้งหญิงชายและสาวบ่าวใจคือท้าวยินดี เพื่อจักบายสีเจ้านาคเจ้าจะได้พักพาของเคหะจักได้ลา ปิตามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในศาสนาเจ้าก็ คิดเห็นสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาบ่มันเที่ยงพลิกเงียงไปมา เป็นอนิจจาบ่เลิกแล้วบ่ได้ว่าเฒ่าแก่และชาลาโหบังเกิดโรคาและพยาธิบ่ได้ขาดจากมรณะเจ้าก็คิดถึง คุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเรื่องลำบากทุกวันคืนแต่อยู่ใน ผู้ทอนพ่อแม่ลำบากแข่งงานเกี่ยวละการหักมูลพอง
หิวข้าวไหม
กินของกินเสียบหอนแม่ก็คอยกินนะ เจ้าก็อยู่ได้กำหนดสิบเดือนบรบุญครบ